สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fiber and Cloud Talk by KIRZ รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ควรรู้และไม่ควรมองข้าม วันนี้อยู่กับรถเมย์เองนะคะ วันนี้รถเมย์จะชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อ เชื่อมสาขาบน LWDM เทคโนโลยีที่กำลังมาแรง ใครที่องค์กรมีหลายสาขา หรือกำลังมองหาโซลูชันเชื่อมต่อที่เร็ว แรงและเสถียร หัวข้อนี้น่าจะตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ ปัจจุบันนี้องค์กรไม่ได้มีแค่สำนักงานใหญ่เพียงที่เดียว แต่มีทั้งสาขา โรงงาน คลังข้อมูล หรือ Data Center ที่ต้องเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นระบบคลาวด์ การสำรองข้อมูล หรือแอปพลิเคชันสำคัญของธุรกิจ ปัญหาที่หลายองค์กรมักเจอคือ ข้อมูลมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ แต่โครงข่ายเดิมอาจเริ่มไม่ตอบโจทย์ ทั้งเรื่องความเร็ว ความเสถียร และค่าใช้จ่ายในการขยายระบบ ตรงนี้เองค่ะ ที่ LWDM เข้ามามีบทบาท LWDM หรือ Light Wave Division Multiplexing เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้สามารถส่งข้อมูลหลายช่องสัญญาณ ผ่านไฟเบอร์เส้นเดียวกันได้ โดยใช้ความยาวคลื่นของแสงที่แตกต่างกัน พูดง่ายๆ คือ ไฟเบอร์เส้นเดิม แต่ส่งข้อมูลได้มากขึ้น เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ข้อดีหลักๆ ของการเชื่อมสาขาด้วย LWDM คือ 1 เลย ความเร็วสูง รองรับการใช้งานตั้งแต่ระดับ 10 กิก ไปจนถึง 100 กิก 2 คือช่วยประหยัดโครงสร้างพื้นฐาน ไม่จำเป็นต้องลากไฟเบอร์ใหม่หลายเส้น ลดทั้งต้นทุนและความซับซ้อนของระบบ และ 3 คือ รองรับการเติบโตในอนาคต เมื่อธุรกิจขยาย ระบบคลาวด์ใหญ่ขึ้น หรือมีการใช้งาน Data มากขึ้น LWDM ก็ยังสามารถขยายได้แบบยืดหยุ่น ขอยกตัวอย่างเคสจริงแบบสั้นๆ ให้เห็นภาพนะคะ มีลูกค้ารายหนึ่งเป็นองค์กรที่มีสำนักงานใหญ่กับโรงงานอยู่คนละที่ เดิมใช้ลิงก์เชื่อมต่อแบบเดิมที่แบนด์วิดต์จำกัด พอเริ่มย้ายระบบขึ้นคลาวด์และมีการสำรองข้อมูลระหว่างสองไซต์มากขึ้น ก็เริ่มเจอปัญหา ระบบช้า ข้อมูลซิงค์ไม่ทัน โดยเฉพาะช่วงเวลาทำงานหลัก หลังจากเปลี่ยนมาใช้การเชื่อมสาขาด้วย LWDM บนไฟเบอร์เส้นเดิม สามารถเพิ่มความเร็วลิงก์ได้ทันที การรับส่งข้อมูลระหว่างสำนักงานใหญ่กับโรงงานเสถียรขึ้นอย่างชัดเจน และรองรับการขยายระบบในอนาคตได้โดยไม่ต้องรื้อโครงข่ายใหม่ เคสนี้เลยเป็นตัวอย่างที่ดีมากว่า LWDM ช่วยแก้ปัญหาการเชื่อมต่อระหว่างสาขา ได้ทั้งเรื่องความเร็ว ความเสถียร และการเติบโตของระบบในระยะยาวค่ะ ด้วยเหตุนี้เอง หลายองค์กรจึงเริ่มเลือกใช้การเชื่อมสาขาบน LWDM เพื่อรองรับการทำงานแบบ Hybrid IT การใช้งานคลาวด์และการรับส่งข้อมูลที่ต้องต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด ถ้าองค์กรของคุณกำลังมองหาโซลูชันเชื่อมต่อสาขาที่ทั้งเร็ว เสถียร และพร้อมสำหรับอนาคต LWDM ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมาก ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ รถเมย์ขอฝากเรื่องราวของ LWDM ไว้ประมาณนี้ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพ และเข้าใจเทคโนโลยีนี้มากขึ้นนะคะ หรืออยากปรึกษาเรื่องการเชื่อมต่อสาขา รวมถึงโซลูชันอื่นๆ สามารถทักมาพูดคุยกับทีม KIRZ ได้เลยนะคะ ทางทีมงานยินดีให้คำแนะนำค่ะ และอย่าลืมติดตามรายการ Fiber and Cloud Talk by KIRZ เราจะมีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ควรรู้มาเล่าให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายอีกแน่นอน วันนี้รถเมย์ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ